สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ฝนตกก็มาเห็ดปวกคือเก่าหาเห็ดคือเก่าพี่น้อง หาเห็ดคือเก่า คนมักหาพี่น้อง คนมักหาคนมักหา
กินเอากินเอา
กินเอากินเอา เอา กินเบิ่งเด้อทางนี้พี่น้องเอ้ย เบิ่งทางนี้ช่วยข้อยแหน่ ฝนตกห่ำมัน ก็เลยเปื่อย
โอ้แม่น
นั่นคัก ไป ไป จิ้มเอาเลยเจ้า จิ้มเอาเลยผู้ใดมีมีดจิ้มดิข้อยสิหา
โอ้กินบ่ได้คือเสียมดอก
เห็ดดอกบาน
กินบ่ได้คือเสียม
ฮะ จิ้มได้คือกัน อะ
มันขาดเก่า
เอาซั่น จิ้มบ่ได้คือเสียม
อืม
สิจิ้มให้
ดอกบานถอดได้บ่นะคันถอดได้ก็บ่ต้องกินนะ
ฝน ตอนนั้น ฝนตก แฮงแฮงโทรศัพท์ก็บ่ได้ใช้ ผมก็เลยฝนเอี้ยนเบิ่งหนึ่ง
เรื่องดอกบานถอดได้บ่
ดอกบานถอดได้บ่เบิ่งน่ะ
ขาดอยู่ ดอกหัวหานละหักเนาะ
อืม เอ้ย ดอกบานบานคักบานแน่บัดนี้ฝนตกแฮงห่ำแฮงบาน
อืมถอดเอารถขาดก็ช่างมัน
อ่ะเก็บเอา เก็บเอาเก็บเอา ฝนตกเปื่อย ไปเฮ็ดส้มพี่น้อง เอาไปเฮ็ดส้ม ไปเฮ็ดส้มไปเฮ็ดส้ม ส้มเห็ด ส้มเห็ดดอกบานๆน่ะเฮ็ดส้ม
หันมองมองหันเบิ่งแล้วบ่มีบ่
บ่ได้เบิ่งบ่ได้หยัง
อ๋อ
หาแต่เห็ดปวกใหญ่
ขอขอขออย่างนั้นเห็นยามมือเบิดเด้อ
อืม
มันก็ย้าย หาเห็นตัวใหญ่เห็นของพี่บ่เอา ไปขอเราเลย
หาแต่เห็ดปวกใหญ่อันนี้พ้อเห็ดปวกจิก
หามันเข้าปักเดียวเขาจะว่าให้
เอาหมุนไปยะหมุนไป
ช่วงเห็ดกี้มาหันต้น
หมุนไป
เห็ดเสือก็เห็ดตัวใหญ่ก็บ่เห็ดของพี่ เบิ่งดอกตูมมันนั่นไหมล่ะ เอาอยู่ตีมันเอื้อใส่ไป
เขาได้เห็ดปวกใหญ่แล้วบ่อยากได้เด้ปวกจิกนี่พี่น้องเอ้ยเป็นคือกันบ่ ฟ้าวเร่งไปหาเห็ดปวกใหญ่บัดนี้บ่ได้เห็ดปวกใหญ่ก็คืนมาเก็บเห็ดปวกจิกคือเก่า โอ้ยเฒ่าแล้วไปเฮ็ดส้มอันนี้เฮ็ดเสื้อซะพี่น้องเฮ็ดเสื้อซะค่ะ เบิ่งข้อยสิให้เบิ่งกะตาข้อย นี่พี่น้อง ทางใน แน่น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  แน่นแน่น นแน่นแน่นพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งแหน่ เบิ่งเอาเด้อเบิ่งเขาสิเปิดกระตาให้เบิ่ง แน่นแน่นอิหยังน่ะพี่น้อง แน่นแน่น อื้อมันต่างกันแท้เดะพี่น้องเอ้ย มันต่างกันแท้เดะ ข้อยก็สิอยากได้แต่เห็ดปวกใหญ่ว้ายขาขาด พู้นน่ะ พู้นน่ะ มูลูมีดี เอาไปหาต่ออีกค่ะไปหา บ่ได้ใหญ่ก็เอาจิกละค่ะ ได้ใหญ่ก็สิเอาจิก เอาคลิปนี้ลาพี่น้องไว้เท่านี้ค่ะ